สวัสดีครับอยู่กับพี่มิยากิคุงนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกตัวรันที่ ตัวรันตัว F นะ อ่าเป็นของเวอร์ชันที่ สอง เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เป็นตัวที่แก้บั๊กมาแล้ว น้องๆก็น่าจะมีเอ่อ อะไรอะปัญหาเกี่ยวกับตัว F นะครับ เพราะว่ามันเป็นบั๊กมันมีบั๊ก ก็ พี่ก็ได้ทำการ อัปเดตแก้บั๊ก ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิป คลิปนี้ก็เป็นคลิปดองเหมือนเดิมนะครับ พี่ได้ทำการแก้มานานแล้วแต่ว่า พี่ไม่มีเวลาว่างมาถ่ายคลิปนะ ก็เลยได้มีเวลาว่างมาถ่ายคลิปตอนนี้ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะลงคลิป แล้ว เพราะว่า พี่ก็ได้ทำการ แก้ ตัวนี้แก้บั๊ก แก้บั๊กแก้แหลก แก้กระตุก ส่วนใครที่ ใช้ตัวนี้แล้วรันสคริปต์ ของ อ่าสคริปต์มารุฮัมไม่ได้ก็อย่าลืม ไปรีสคริปต์นะครับ ก่อนที่จะมารันมารุฮัม ส่วนคนไหนใช้ของฟรีก็ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็จะมี สคริปต์ มาแจกอีกเช่นเคยนะ แต่ว่าตอนนี้ขอแจกตัวรันก่อน เนื่องจากตัวรันมันมีปัญหานะ ก็พี่รู้ว่ามันมีปัญหานานแล้วแหละ แต่ว่า ทำคลิปช้าไปหน่อย ก็ขอโทษด้วยที่มาทำคลิปช้าเพราะว่า มัน ติดปัญหาที่โรงเรียนพี่มันมีกิจกรรม ก็เลยต้อง ไปทำงานกิจกรรมก่อน เดี๋ยวจะติดศูนย์เอานะครับ เลยได้ถ่ายคลิปนี้ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนหาคีย์ด้วย เจอกันในคลิปหาคีย์ครับ กราบสวัสดีครับอยู่พี่มิยากิคุงนะครับ <coughs> วันนี้พี่ก็จะมาสอนหาคีย์นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้น้องๆกด เอ่อ get key ก่อนนะครับ แล้วเอาลิงก์มาวางใน Google Google อะไรก็ได้ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วก็จะเริ่มเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ขั้นตอนแรกให้น้องๆกดไปที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะครับ พอกดไปแล้วมันเด้งหน้าอื่นน้องๆก็กดกลับนะครับ แล้วก็กดอีกรอบนึงจนกว่ามันจะเด้งเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ถ้ามันเด้งมาหน้าแบบนี้แล้วให้น้องๆเลือกตามที่มันให้เลือกนะ แล้วก็รอ รอแป๊บนึงนะครับ พอมันเด้งมาหน้านี้เราก็ซูมออก ซูมออกเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับ ค่อยๆเลื่อนขึ้น เลื่อนไปหาสีดำตรงนี้นะครับ ไปหาสีดำตรงนี้เลยแล้วก็กด มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นนิดนึง เลื่อนขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ อ่ะ กดเลย พอกดเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้าแบบนี้นะ ให้เรากดไปที่กากบาทนะครับ มันจะมีเวลานับ พอนับเสร็จให้เรากดกากบาทอีกรอบนึง อ่า แล้วเราก็กดสีดำต่อนะครับ พอมันขึ้นหน้าแบบนี้ให้เรารอนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรทั้งนั้น ให้รออย่างเดียวนะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ เน็ตช้านิดนึง ก็พอมันขึ้นหน้าแบบนี้นะ ให้น้องๆเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ จะเห็นดำๆแบบนี้ให้กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จก็มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลื่อนขึ้นนิดนึง กดไปที่ตรงนี้นะครับ กดไปที่กากบาท รอนับให้มันเสร็จ นับเสร็จปุ๊บเรากดกากบาทอีกรอบนึง แล้วกดสีดำนะครับ สอนเร็วไปก็กดกลับไปฟังแล้วก็กดคลิปให้มันช้าลงนะครับ รอนะครับ ถ้าเป็นหน้าแบบนี้ให้รอนะครับ เราไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ ให้รอไปเลย <coughs> ก็ขึ้นหน้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนค่อยๆเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ ค่อยๆเลื่อนไปข้างบนนะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ เลื่อนจนกว่าจะเจอสีดำและสีส้มแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่สีดำนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นข้างบนแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนิดนึง แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วกดกากบาทนะครับ แล้วก็รอให้มันนับวิเสร็จนะครับ นับเลขให้มันเสร็จ อ่ะพอมันหายกดกากบาทอีกรอบ แล้วก็กดสีดำนะครับ ใครไม่เข้าใจหรือว่ายังงงอยู่ก็กดกลับไปฟังใหม่ แล้วก็กดทำให้คลิปช้าลงนะครับ เผื่อใครที่ฟังไม่ทัน เราก็จะได้คีย์แบบนี้นะครับ ให้กดตรงฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปสองรอบ เราไม่ต้องเอาคีย์ไปวางอะไรนะครับ ให้เราไว้แบบเราไม่ต้องเอาคีย์ไปวางนะ มันจะเข้าในระบบเอง ปัจจุบันที่พี่ถ่ายคลิปอยู่ก็มีตัวรันอัปเดตพอดี เดี๋ยวพี่จะแจกพร้อมตัวนี้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ